สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพย้อนเทียบแววตาน็อตวิศรุตที่มองชมพู่หลังผ่านไปเจ็ดปีมีอะไรเปลี่ยนบ้างเรียกว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นข่าวที่สะเทือนวงการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยทีเดียวสำหรับน็อตวิศรุตสามีของซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ถูกโยงข่าวลือสามีดารามีบ้านเล็กจนทั้งแฟนๆและชาวเน็ตถล่มยับก่อนเรื่องจะคลี่คลายเมื่อมีคนในวงการออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงโดยเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกในอินสตาแกรมของเพจดังก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่หลายคนรอคอยกับภาพคู่สาวชมพู่กับหนุ่มน็อตซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่สาวชมพู่มาถ่ายรายการสามแซ่บนั่นเองซึ่งดูจากสายตาของหนุ่มน็อตแล้วก็รู้เลยว่าคลั่งรักภรรยาสุดๆเพราะมองสาวชมพู่หวานเชื่อมเลยจนอดเขินแทนไม่ได้งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อจะมาทำหน้าที่แค่รับส่งและให้กำลังใจศรีภรรยาทำงานหรือจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วยก็คงต้องลุ้นกันแล้วล่ะครับแต่ภาพนี้เรียกได้ว่าหวานสยบทุกข่าวลือเห็นแล้วแฟนๆใจชื้นขึ้นมาเลยขณะที่มีแฟนๆเข้ามาแซวสายตาสุดคลั่งรักของคุณพ่อกันเป็นแถวอาทิดีต่อใจอีกท่านบอกว่าขอให้เป็นแค่ข่าวลือจริงๆดูสายตาพ่อสิอีกท่านบอกว่า เอฟ ซี เห็นแบบนี้ก็สบายใจแล้วค่ะอีกท่านบอกว่าเห็นแบบนี้คือดีต่อใจมากค่ะอีกท่านบอกว่าพ่อบอกรักแม่ชมคนเดียวอีกท่านบอกว่าสายตาพ่อเขินแทนแม่ชมเลยจ้าเป็นต้นทั้งนี้ล่าสุดแฟนเพจ Facebook หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้โพสต์ภาพเทียบวันแต่งงานและตอนปัจจุบันของพ่อน็อตแม่ชมสายตาที่พ่อน็อตมองเมียเมื่อเจ็ดปีที่แล้วกับตอนนี้เรียกว่าคลั่งรักไม่เปลี่ยนไปเลยหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิพระเอกตัวจริงของแม่อีกท่านบอกว่าตกหลุมรักตลอดเวลาอีกท่านบอกว่าสายตามองด้วยรักและเอ็นดูน่ารักอบอุ่นอีกท่านบอกว่าชมพู่เป็นตัวอย่างแม่ที่ดีฝึกให้ลูกติดดินสวยน่ารักเป็นกันเองพ่อน็อตโชคดีที่สุดแล้วที่ได้ชมพู่เป็นศรีภรรยาขอให้ความรักจงยั่งยืนตลอดไปเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ